หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะมาผัดอันหัวหอมเนาะ หอมหัวใหญ่ มีพริกหยวก พริกหวาน มีหมู หมู150กรัมเจ้า ขีดครึ่ง แล้วก็มีผักกาดสองต้นเนาะ มีแครอท ผสมกั๋นเจ้า เหมือนคล้ายๆ ผัดผักรวมนั่นแหละ แต่มันผักคนละอย่างบ่ได้เนาะ ไปเจ้า ไปผัดกั๋นเจ้า น้ำมันแล้วแต่ชอบเนาะ มันอยู่ตี้ผักเจ้า ผักว่า ผักเยอะก็แค่นั้นแหละ ป้าดาวบ่ใส่กระเทียมเนาะ เพราะมันผัดใส่อันหัวหอมอยู่แล้วอี้นะ มีหอมหัวใหญ่ แครอท ผักกาดเขียวสองต้น มีพริกหวานเนาะ ผัดธรรมดานี่แหละเจ้า เหมือนกับคนบ้านๆ ผัดกั๋นนี่แหละ <coughs> ถ้าผัดแบบนี้ยังแควนน้อยเนาะ แฟนป้าดาวเปิ้นกิ๋นได้เยอะกะ ถ้าแก๋งผักแก๋งมั่ง ใส่เกลือใส่พริกเยอะๆ เปิ้นกิ๋นบ่ได้เนาะ ป้าดาวก็ต้องมานั่งทำแหมอย่างนึ่งอีกอะ มันบ่ป๊นมือเนาะ ป้าดาวหั่นหมูชิ้นใหญ่เห็นไหม หั่นชิ้นสั้นก็จริงอะ แต่มันหนา <laughs> ลืมไปเจ้า น่าจะสไลด์บางๆ หน่อยนึ่งนะ บางเกินก็บ่อร่อยเนาะ วันหน้าถ้าเคี่ยวบ่มีอะนั่นน่ะ ลาบเอานั่นน่ะ เยาะซีอิ๊วไปนิดนึ่งเจ้า ซีอิ๊วขาว สั่งของไทยมาวันนั้นน่ะก็สั่งมาสองขวดเนาะ ป้าดาวขอใจ๊มือเนาะ เทบ่ได้เจ้า ก็เดี๋ยวมันหก เพราะมันอันเยอะเนาะ หอมหัวใหญ่ สามหัวเจ้า ป้าดาวใส่เนี่ย แครอทสองหัวเนาะ เอามาผัดรวมอร่อยนะเจ้า อันนี้เอาซอสหอยของเกาหลี น้ำมันแล้วแต่ชอบเนาะ มันอยู่ตี้ผัก ผักเยอะก็ ขอเหยาะน้ำเจ้า บ่เหยาะบ่ได้เนาะ มีซีอิ๊วขาว ซอสหอยก็ใจ๊ได้นะเจ้า ผัดเฮานี่ อันนี้คือน้ำมิรินเจ้า น้ำมิริน มิริน เปิ้นเอาแทนน้ำต๋าลเนาะ ใส่ไปนิดนึง ประมาณซ้อนชาเนาะ อันนี้แหละ น้ำมิรินนี่แหละเจ้า คนไทยมาแอ่วตี้ในประเทศญี่ปุ่น มากิ๋นข้าวปั้น อู้ มันจะได้บ่ออกหวานๆ นี่นะ น้ำมิรินนี่แหละ เปิ้นเอาผสมข้าวปั้น นึ่งข้าวมาหั้นเจ้า ทีนี้เปิ้นก็เอาพวกน้ำมิรินนี่แหละผสม แล้วก็กวน กวน กวนหื้อมันเข้ากั๋นนี่ ก็ทีนี้ก็เอามาปั้นแมะป๋าขายคนจาวบ้านเนี่ยค่ะ นี่แหละเจ้า ประเทศไทยอาจจะมีขายอยู่เนาะ เอาแทนน้ำต๋าล กิ๋นแล้วบ่อ้วน ฮู้สึกว่าของนอก เปิ้นเอาไปขายต๋ามในห้างบ้านเฮามีนะ ป้าดาวขอใส่เกลือไปนิดนึ่งเนาะ ทำกับข้าวบ่ได้ใส่เกลือ มันถึงจะอร่อย ผงชูรสแล้วแต่ชอบเนาะ ป้าดาวใส่แค่นั้นแหละ นี่เหรอเจ้า ถ้าผัดหมูบ่สุก มันก็เป๋นแบบอันนี้เนาะ ปรุงรสเรียบร้อยแล้วก็เอาพริกหยวกพริกหวานใส่เจ้า ต้นหอม ต้นหอม พริกหยวก พริกหวาน ใส่เลย เอาใส่ทีหลังเนาะ เดี๋ยวมันจะสุกเกิน ทำดูแหละเจ้า อร่อย จะไปหื้อมันเค็มเกิน ถ้าใผชอบเค็มก็ตักจานใผจานมันเจ้า เอาใส่ทีหลัง ป้าดาวขอเอาพริกไทยเนาะ ใส่นิดนึง ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ทำกั๋นดูเจ้า ง่ายๆ สูตรธรรมดาบ้านๆ แต่อร่อย ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ